และช่วงรู้ทันน้ำในวันนี้นะคะขอแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันซึ่งขณะนี้นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เร่งระดมในการแก้ไขปัญหาแล้วนะคะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามสถานการณ์น้ำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ เมื่อวานค่ะเราพูดถึงกรอบความคิดเพื่อออกแบบการก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศหรือการยื่น ที โอ อาร์ ไปแล้ววันนี้เราจะมาตามกันต่อว่าขั้นตอนระยะเวลาการทำงานจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ เมื่อได้กรอบแนวคิดเสนอให้กับผู้ที่เสนอขอรับแบบบริหารจัดการน้ำแล้วหลังจากนี้คณะกรรมการจะคัดเลือกให้ได้สามบริษัทก่อนคัดให้เหลือบริษัทที่ดีที่สุดเพียงบริษัทเดียวหรือจะเจรจาบริษัทที่ได้รับคะแนนสูงสุดที่ได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอผลงานภายในหนึ่งเดือนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้นคณะกรรมการคัดเลือกจะประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านคุณสมบัติในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อได้บริษัทที่ผ่านการคัดเลือกคุณสมบัติแล้วจะให้เวลา สาม เดือนในการยื่นเสนอกรอบความคิดของโครงการ สอง ช่วง ช่วงแรกให้เวลา สอง เดือนในการยื่นเอกสารฉบับร่างกำหนดส่ง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน และช่วงที่สองใช้เวลา หนึ่ง เดือนในการสัมภาษณ์และส่งเอกสารฉบับสมบูรณ์กำหนดส่งภายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หลังจากนั้นคณะกรรมการคัดเลือกประกอบด้วย ประธานกบอ.กรรมการโดยตำแหน่ง สิบเอ็ด คน และผู้ทรงคุณวุฒิ ห้า คน จะใช้เวลา หนึ่ง เดือนเพื่อพิจารณา และกำหนดประกาศผลการคัดเลือกผู้ชนะในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกับโครงการศูนย์ศิลปาชีพค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ด้วยทรงมีพระราชดำริและพระราโชบายสอดคล้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการที่จะยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น โดยขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มก่อตั้งโครงการหลวงต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎรในท้องถิ่นชนบท ทำอาชีพเสริมหลังการทำนาทำไร่ด้วยการทำงานศิลปาชีพที่หลากหลาย และเซรามิกเป็นหนึ่งในงานศิลปาชีพที่ทรงริเริ่มเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ทำให้ราษฎรในแต่ละพื้นที่ซึ่งมีศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพทั้งเจ็ดแห่งอาทิศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขามจังหวัดสกลนครและศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถผลิตงานเซรามิกและงานฝีมือคุณภาพรูปแบบต่างๆออกจำหน่าย เพื่อเป็นรายได้เสริมส่งผลให้ครอบครัวและชุมชนมีความเข้มแข็งพลิกฟื้นคุณภาพชีวิตของชุมชนได้อย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ถนนหลายสายที่ระบายน้ำไม่ทันจึงเกิดปัญหาน้ำท่วมค่ะ อย่างเช่นสภาพถนนในเขตเทศบาลเมืองยโสธรมีน้ำท่วมขังหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกบายพาสตับเต่าทางออกจะไปอำเภอกุดชุมมีน้ำท่วมขังบนผิวจราจรขาออกสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรเป็นระยะทางยาวประมาณ ห้าสิบ เมตรสร้างความลำบากให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นสาเหตุก็มาจากปริมาณฝนตกหนักทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันแต่ชาวยโสธรไม่ต้องตกใจไปนะคะเพราะขณะนี้ทางเทศบาลเมืองยโสธรอยู่ระหว่างการเร่งแก้ปัญหาดังกล่าวแล้วเพราะถ้าปล่อยไว้อาจจะทำให้การระบายน้ำช่วงที่ฝนตกหนักอาจจะมีปัญหาหนักมากกว่านี้ค่ะ นอกจากปัญหาฝนตกหนักที่คุณผู้ชมจะต้องเฝ้าติดตามแล้วสถานการณ์น้ำแล้งในบางพื้นที่เราก็ต้องติดตามไปพร้อมๆกันด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์น้ำไปพร้อมๆกับเราได้ในรู้ทันน้ำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ